นิทานไทย
มานิเฟสโทเปีย ครั้งหนึ่งในหุบเขาเขียวขจีเนินแสงอาทิตย์ที่นั่นมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ที่นี่ ท่ามกลางใบไม้ชอุ่มนกร้องและธรรมชาติมีดาเลียดวงประทีปแห่งจินตนาการ
ดาเลีย
ดาเลีย
ขอดูอีก
ขอดู <laughs> ดูดีๆนะ
นักประดิษฐ์ที่มีฝันไม่สิ้นสุด ดาเลียมีหัวใจเหมือนเด็กแต่มีสมองเหมือนกับนักปราชญ์
แล้วก็โจรสลัดก็มีปีกทองงอกออกมา โจรสลัดมีปีกได้เหรอ
โจรสลัดมีปีกได้เหรอ
ถ้านางฟ้ามีได้ทำไมโจรสลัดมีไม่ได้
เด็กๆรักเธอมากแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบความเป็นเทพนิยายที่เธอมี บางคนไม่ชอบความจินตนาการของดาเลีย
เอาอีกแล้ว เดินเรื่อยเปื่อยหยุดได้นะ
เธออาจจะสร้างประตูมิติไปแดนเวทมนต์ได้นะ ฮ่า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 
อืมอุ๊ย ที่นี่ฝุ่นเยอะมากเลย
เมื่อเธอทำความสะอาดห้องใต้หลังคาเธอได้เจอกับหนังสือโบราณเข้า
ฮะ นี่อะไรเนี่ย สารานุกรมแห่งจินตนาการอย่างนั้นเหรอ
หนังสือลึกลับ พูดเกี่ยวกับดินแดนลับ ที่เรียกว่า Manifestopia
ที่ที่ฝันนั้น ได้กลายเป็นจริงทั้งหมดหรือว่าจะใช่โอ้อัญมณีเหรอ
เธอได้เจอกับพิมพ์เขียวเครื่องจักรที่จะนำพาไปสู่ Manifestopia
ดินแดนที่ฝันเป็นจริง
ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครเปรียบได้กับค่ำคืนที่เต็มไปด้วยฝันดาเลียก็ได้คราฟเครื่องจักรของตัวเอง
สุดท้ายแล้วล่ะ
เธอวางอัญมณีแล้วยืนดู แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮะ เครื่องนี้มันต้องใช้ความมุ่งมั่นของนักฝันมั้งอืมฉันเชื่อในเวทมนต์แห่งจักรวาล
อัญมณีส่องแสงและเครื่องจักรก็เริ่มมีชีวิตทำให้ทั้งห้องมีสีสัน ประตูใหญ่เปิดออกมา และเธอ ก็ก้าวเข้าไปในแสงนั้น
พระเจ้าช่วย
นี่คือ Manifestopia นั่นคือโลกที่ไม่ใช่ของตัวเองมันน่าทึ่งมาก สิ่งมีชีวิตแห่งจินตนาการอยู่กันเต็มไปหมด แม่น้ำนั้นเต็มไปด้วยอัญมณีเหลว และไหลไปที่ขอบสายรุ้ง
ฉันเชื่อว่าจักรวาลมีหลายโลกมาตลอดเลยนะเนี่ย
เธอเดินไปเรื่อยๆบางทีก็กระโดดผ่านดินแดนเมฆหรือขี่น้ำตกฟองน้ำ
เหมือนกับว่าจะไม่มีใครอยู่เลยนะโอ้ โอ้ อะไรเธอคือใครอะเออคือฉันฉันฉันดาเลียมนุษย์คนหนึ่งน่ะแล้วเธอล่ะ ฉันลูมิฉันเป็นแสง
สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากแสงเกิดมาจากแสงของเวทมนต์วิเศษ
เธอสวยมากเลย แน่นอนฉันสวยสิมนุษย์ไม่ค่อยมาที่นี่นะเธอเป็นคน
พิเศษ
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> เธอดูน่าสนุกนะเรามาเป็นเพื่อนกัน
ลูมิเป็นสัตว์ที่ทรงเสน่ห์ทั้งสองร่าเริงกับความสวยงามของมานิเฟสโทเปีย พวกเขาไปที่ต้นไม้ร้องเพลงที่ทำนองของมันโชยไปทั่วดินแดนและพวกเขาก็ไปเจอเข้ากับนางฟ้าหัวเราะที่ทำให้โลกมีแต่เสียงหัวเราะ
ว้าวทุกอย่างเป็นไปแบบที่ฉันคิดเอาไว้เลยอะ
มันคือโลกแห่งจินตนาการและความฝันจริงๆ
<laughs> นั่นอะไรน่ะ
ดาเลียชี้ไปที่แถบควัน ที่ลอยเหนือฟ้ากับสายรุ้งสีเทา ที่ชนเข้าไปกับสายน้ำสีเข้ม
อ๋ออ เราจะต้อง กลับไปแล้ว
ทำไมล่ะที่นี่มันคือที่ไหนอะโอ้
ดาเลีย มันอันตรายมาก
หมายความว่ายังไงโอ้ ลูมิ
ดาเลีย
ดาเลียตกลงไปในช่องมืดของผืนดิน
โอ้ ในนี้มันหนาวจังเลย
ฉัน ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
ลูมิแสงเธอ
ที่นี่มันเป็นที่ของเมิร์ก เขาเป็นสัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความมืด
สัตว์ประหลาดเหรอ
ใครกล้ามาย่างกรายในดินแดนของข้าดาเลียใจเต้นแรง นั่นคือเมิร์กสัตว์ตัวสูงใหญ่ชั่วร้าย
นี่นี่ไม่ใช่ดินแดนเจ้ามันเป็นของเราเจ้าขโมยมันมา
<laughs> มันเป็นของข้าดินแดนแห่งฝันและจินตนาการของเจ้าน่ะจะหายไปความฝันมันไร้สาระ
ความฝันและความหวังน่ะทำให้ผู้คนน่ะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุดต่างหากล่ะ
โอ้ ลองหยุดข้าดูสิ
อ้า
มีแสงจ้าสาดออกมา ทำให้สัตว์ประหลาดหนีไป
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้สิไปกันเถอะนะ
ทั้งสองรีบหนีไป
แสงมัน มันทำให้ฉันกลับมาเป็นคนเดิมที่น่าทึ่งล่ะ เมื่อเมื่อกี้มันอะไรอะ
ไม่รู้สิโอ้
ดาเลียมองไปที่ส่วนหนึ่งของมานิเฟสโทเปียที่เมิร์กทำลายไป
ลูมิเราต้องทำลายเมิร์ก
ทำลายเมิร์ก ดาเลียเขาเก่งมากเลยนะ
เราปล่อยให้มันทำลายที่นี่ไม่ได้นะ
อืมมันเป็นทางเดียวสินะ
ลูมิบอกดาเลียเกี่ยวกับอัญมณีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอัญมณีแห่งความเชื่อ คริสตัลทรงพลังสามชนิดที่จะทำลายความมืดของเมิร์กได้
แต่ว่าไม่มีใครเคยเห็นพวกมัน พวกมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้
คนไม่เชื่อว่า Manifestopia มีจริงแต่มันมีจริงๆนี่นาฉันน่ะพร้อมที่จะเสี่ยงนะเธอพร้อมที่จะไปกับฉันไหม
แน่นอน
และพวกเขา ก็ออกเดินทางเพื่อรวบรวมคริสตัล หลังจากนั้น ดาเลียก็เริ่มเหนื่อย จนพวกเขาเห็นบ้านแปลกๆในระยะไกล
อิลาร่านี่ อิลาร่า
ลูมิ ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะ เพื่อนเธอนี่ใครเหรอ
นี่ดาเลียเธอเป็นนักประดิษฐ์เหมือนกับเธอเลยล่ะ
ลูมิเล่าให้อิลาร่าฟังทุกอย่างเกี่ยวกับเมิร์ก
กล้าหาญมาก พวกเธอจะเจออัญมณีพวกนั้นได้ยังไงกันนะ
ไม่รู้สิ อิลาร่าเราขอพักหน่อยได้ไหม
ได้สิ
อิลาร่ามีชีวิตชีวาและดูแลแขกของเธอเป็นอย่างดี เช้าถัดมาอิลาร่าให้ของขวัญกับพวกเขา กะลาสีเมฆ
มันจะช่วยให้ดาเลียเดินทางได้อย่างง่ายดาย
โอ้ ขอบคุณนะอิลาร่า
ทุกอย่างที่ช่วยดินแดนเราได้ยินดีเสมอ
พวกเขาบอกลากันแล้วเดินทางต่อ สุดท้ายพวกเขาก็ไปลงเอยที่ป่า ต้นไม้และดอกไม้ของที่นั่นใหญ่ และไม่เหมือนที่ไหน
อุ้ย ปริซึมไว สตาร์บลอสซัม
นี่มันป่าเหรอ โฮโฮ
โอ
โอ้
้
สวัสดีฉันชื่อกรูตา ยินดีต้อนรับสู่สวนของฉัน นี่มันวิเศษมาก ก็มันเต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ความลับเล็กๆ ฉันเชื่อว่าคุณดูแลมันอย่างดีเลย ด้วยความมืดที่ย่างกรายเข้ามา ฉันจะทำทุกอย่างที่จะแพร่ความดีของฝันและความสุข นี่เธอพูดถึงต้นไม้ร้องเพลงหรือเปล่า
Yes
Yes เขาคือสิ่งมีชีวิตที่ฉันภูมิใจที่สุด
ลูมิกับดาเลียแนะนำตัวเองและบอกกรูต้าเกี่ยวกับภารกิจของทั้งสอง
พวกอัญมณีมันสำคัญมากเหรอ
ใช่แล้ว มันเป็นทางเดียวที่จะเอาชนะเมิร์กและฟื้นฟูมานิเฟสโทเปียได้นะ
อ๋อเหรอ
กรูต้าคิดอย่างหนัก เธอนำทุกคนไปท่องสวน ดาเลียกับลูมิทึ่งกับพืชต่างๆ
แปลกจัง อยู่ดีๆ ก็รู้สึกมีพลัง ก็เพราะพลังของเพชรยังไงล่ะ
พวกเขาตามกรูต้าไปและด้วยความตกตะลึงพวกเขามองเห็นเพชรแพร่กระจายพลังไปทั่วสวน
นี่ เอาไปสิ แต่แต่แต่สวนของเธอ เธอต้องใช้เพชรพวกนี้มากกว่าอะไร ฉันเชื่อว่ามันคือพลังของฝันเรานะ โอ้
หัวใจของเธอคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยกรูต้า
ไป เอาชนะสัตว์ร้ายนั่นเลยนะ
ลูมิกับดาเลียบอกลากันพวกเขาได้อัญมณีอันแรกมาแล้ว เมื่อแสงดาวเป็นประกายดาเลียกับลูมิ ไปที่เกาะระยิบระยับ
เกาะแห่งตำนาน โอไรออน นักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุดของมานิเฟสโทเปียอยู่ที่นี่
พวกเขาเจอกับนักเล่าเรื่อง สวัสดีลูมิ มาฟังเรื่องเล่าเหรอ
โอไรออน เราออกภารกิจอยู่นะ นี่คือดาเลีย
สวัสดีดาเลีย พวกเธอทำภารกิจอะไรกัน และพวกเขาก็เล่าเรื่องอีกครั้ง
ช่วยเราได้ไหม
เป็นภารกิจที่สูงส่งจริงๆ เราต้องช่วยให้เต็มที่ ความมืดมันมาถึงเรา แต่ฉันเชื่อว่าความแกร่งของฝันเรามันไม่แพ้ใคร
อ่า
อืม
โอไรออนใช้เสียงกระซิบแห่งจักรวาลสืบข้อมูล
ดวงดาว พวกมันเล่าเรื่องให้ฉันฟังถึงพลังโบราณจากอัญมณีเม็ดหนึ่ง
โอ้
ดวงดาวเฝ้ามันไว้ แต่พวกเขาจะให้มันกับเธอ เพราะพวกเขาเชื่อใจเธอดาเลีย และในทันที มีหินเรืองแสงเล็กๆบินลงมาหาพวกเขา
โอ้ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกหนึ่ง
อ๋อ ดวงดาวบอกว่าพวกเธอมีหมดแล้วนี่
แต่เราเพิ่งเจอก้อนที่สองนะ
โอไรออนสับสนก็เลยถามดวงดาว เหมือนกับว่าอัญมณีที่ทรงพลังที่สุดจะอยู่กับเธอนะดาเลีย แต่มันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันอยู่อีกดินแดน ดาเลียนึกไปถึงที่บ้าน และบอกทุกคน มันคือเม็ดที่แกร่งที่สุดเมื่อถึงเวลามันจะเป็นของเธอ พวกเขาขอบคุณกันอีกครั้งแล้วก็กลับไป ระหว่างทางกลับ ดาเลียก็สังเกตเห็นว่าความมืดเริ่มคืบคลาน
ฉันเกลียดพลังของเมิร์กมาก ฉันเชื่อในความเชื่อของเธอ และเราก็เจอเพชร เราจะชนะเขาได้
ความเชื่อของเรา มันจะช่วยเรา
แน่นอน
พวกเขาเดินทางกลับมาแต่กลับมาเจอว่ามานิเฟสโทเปียที่ต่างไป ความมืดคืบคลานไปทุกที่
ลูมิ ดูสิ
ดาเลียชี้ไปที่เมฆดำที่กระจายไปเต็มบนยอดเขาที่สูงที่สุด
มันคือเมิร์กนี่ ยอดเขานั้นคือหัวใจของมานิเฟสโทเปีย ถ้ามันโค่นทุกอย่างก็จบ
มาเลย
พวกเขาบินไปที่นั่นฝ่าเมฆลมมืดไปฮ่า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 พวกเจ้าล้มเหลว ถ้าหากว่าข้าปล่อยความสงสัยที่มืดมน ทั้งดินแดนก็จะสิ้นหวัง
เราไม่ยอม
แน่นอน
ดาเลียกับลูมิยืนหยัด พวกเขาถืออัญมณีแล้วเธอก็รีดความเชื่อที่ตัวเองมีออกมา
ฉันเชื่อในความฝันของทุกอย่างในโลกนี้
และฉันเชื่อในความหวังของพวกมัน
ฮะ นั่นอะไรนะ
ฉันเชื่อว่าเพชรในตำนานจะทำลายความชั่วทั้งหมด
อัญมณีชิ้นที่สามปรากฏออกมาแล้วรวมพลังกัน เธอส่งพลังแห่งความเชื่อไปที่เมิร์ก พลังแห่งความมืดของเขาโดนกำจัดออกไปเมิร์กหายไปตลอดกาลมานิเฟสโทเปียปลอดภัย
เราทำได้แล้ว
เราทำได้ <laughs>
ดินแดนเริ่มฟื้นฟู ประชาชนมานิเฟสโทเปียก็ออกมาจากที่ซ่อนกัน และเทศกาลแห่งจินตนาการก็เกิดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้ทั้งสอง มันเป็นการรวมตัวที่ร่าเริงที่สุด ความฝันเป็นธีมของงานนั้นและความสดใสของพลังแห่งจินตนาการได้รับการเฉลิมฉลอง
ฉันรู้ว่าเธอจะทำได้นะ ฉันเชื่อก่อน ก็ฉันเชื่อที่สุดอะ
สิ่งที่สำคัญคือความเชื่อและความหวังดีจะชนะทุกสิ่ง
มันจริงนะ ถ้าฉันไม่เชื่อแต่แรกเนี่ย ฉันคงไม่เจอพวกเธอหรอกนะ
เราคงจะไม่ได้ช่วยดินแดนนี้เอาไว้ ดีนะที่พวกเราเชื่อ
ฉันด้วย
มานิเฟสโทเปีย สงบสุขอีกครั้งความมืดหายไปจากดินแดนเหลือแต่ความฝันและจินตนาการ ดาเลียกลับบ้าน แต่จะมาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆพร้อมกับนักฝัน
ว้า
ว้าว
ว
ของจริงนี่
ของจริง
บอกแล้วไงลูมิ
เฮ้เด็กๆ พร้อมออกผจญภัยกันแล้วนะ เย้ ฮ่าฮ่า ฮ่าเย้เย้เย้
ความฝันไม่เป็นจริงถ้าเราไม่มีความเชื่อ และทำให้มันเกิดขึ้น ความหวังและความเชื่อจะนำไปสู่ความฝันที่แสนวิเศษในชีวิต